เดี๋ยวจะพาน้องเอ๋ยและคุณผู้ชมฮะไปกินโรตีนะฮะ
ค่ะ โอ้โฮ ชอบมาก
แล้วก็พิซซ่าด้วย
ชอบทั้งคู่เลยเออ
โอ้โหเอามารวมกันนะเป็น signature ของร้านนี้แล้วก็ขายดิบขายดีด้วยนะครับอ่ะไปชมพร้อมกันว่าร้านแห่งนี้อยู่กันที่ไหนนะครับ ลงพื้นที่ฮะไปเลยแบบนี้ฮะไปที่ร้านโรตีพิซซ่าสเปเชียลครับเป็นร้านรถเข็นนะครับ ก็จะค่อยตระเวนขายไปตามตลาดนัดตลาดเปิดท้ายบ้างนะช่วงเย็นๆของทุกวันนะฮะในพื้นที่จังหวัดสตูลครับ ถือได้ว่าเป็นมิติใหม่ของเมนูโรตีและพิซซ่าที่เอาใจคนชอบทาน สอง เมนูนะฮะคนสองใจไงพิซซ่าก็อยากกินอ่ะเออโรตีก็อยากกินอ่ะเลือกไม่ถูกเลยไงจัดมาทั้ง
ใช่ ไม่ต้องหันมาทางเอย <chuckles> เลือกไม่ถูก
สอง เมนูแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นที่ต้องการของลูกค้าในพื้นที่ในขนาดนี้นะครับ
โอ้โฮเออ
ก็กินทั้งพิซซ่าด้วยกินทั้งโรตีด้วยนะครับ และที่สำคัญนะฟังให้ดีนะฮะที่ร้านนี้ฮะเขาบอกแบบนี้พ่อค้าแม่ค้ามือหนักด้วยน้องเอ๋ย
มือหนักยังไงอะ
มือหนักอันนี้คือแบบว่าสร้อยแขนหรือว่าอะไรเนี่ยใส่สร้อยทอง
ตบแรงเหรอคะ เออยังไงอะ
นะฮะไม่ใช่ฮะก็คือว่า
<chuckles> ใช่หรือเปล่า?
ให้เครื่องเยอะให้เครื่องเยอะเออก็เลยแบบว่าเนี่ยคนที่นี่ก็เลยเรียกว่าเป็นโรตีพิซซ่าไส้ทะลักโอ้โห
อ๋อ มันมีที่มาที่ไป
ให้เครื่องเยอะไม่ห่วงเครื่องแบบนี้นะครับวัตถุดิบที่ใช้ก็สดใหม่ฮะทำแบบแผ่นต่อแผ่นครับลูกค้าก็สามารถเลือกหน้าเองได้ว่าอยากจะทานไส้อะไรอ่ะมีทั้งปูอัดก็มีไส้กรอกก็มีไก่สับก็มีนี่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 
ค่ะ อืม นี่ไง มาแบบนี้เลย
ผักต่างๆก็มีฮะหรือว่าถ้าน้องเอ๋ยชอบซีฟู้ดก็มีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อ้อ
มีอีกหลายไส้นะฮะมากมายทีเดียวนะครับวิธีทำคราวนี้อันนี้นะปูอัดนะอ่านี่
เออดูสิ
วิธีทำฮะเริ่มจากเตรียมแป้งโรตีฮะแผ่เป็นแผ่นคล้ายแป้งพิซซ่าครับทอดบนเตาร้อนๆจนเหลืองกรอบนะฮะจากนั้นฮะนี่ใส่ไส้ลงไปแบบนี้เอาแบบไม่กักไม่ห่วงเครื่องเลยเอาปูอัดใส่ไปหมึกใส่ไปฮะอยากใส่อะไรก็ใส่ไปฮะแล้วก็ปิดฝาครอบไว้ฮะนี่ปิดละโอ้โหนี่
เออ โอ้เสร็จแล้ว
ปิดปุ๊บยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จปิดแป๊บหนึ่งฮะให้มันสุกก่อนอพอสุกทั่วทั้งแผ่นปุ๊บก็ราดมายองเนสอ่ะซอสมะเขือเทศนะครับแบบนี้ถึงจะได้ทานได้
อ้าวยังเหรอ? อ้อ ๆ ๆๆ โอ้โฮ อืม
ส่วนราคาขายฮะคิดตามน้ำหนักฮะถ้าแผ่นนี้หนักครึ่งกิโลกรัมก็อยู่ที่
ค่ะ
สี่สิบเก้า บาทนะฮะ
อ๋อ
แต่ถ้าหนักหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทก็กินได้สองคนก็ได้
อ๋อ ชั่งกิโลเลย
สบายสบายเลยนะครับเจ้าของร้านฮะที่รังสรรค์เมนูเด็ดขึ้นมาก็คือคุณอิบรอเฮงกอเดครับวัย ห้าสิบ ปีครับบอกแบบนี้เดิมทีเนี่ยทำงานอยู่ที่มาเลเซียขายโรตีแต่เจอกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ตัดสินใจกลับบ้านเกิดมาที่จังหวัดสตูลฮะตั้งใจเปิดร้านโรตีแต่พอดูไปดูมาในพื้นที่จังหวัดสตูลโอ้โหคนขายโรตีน้องเอ๋ย
เต็มไปหมดเลย
ขายเต็มไม่หมดเลยฮะถ้าจะขายโรตีกลัวว่าจะไม่ได้ขาย
เออ <chuckles>
ก็เลยหาวิธีพลิกแพลงนะก็เอาทั้งพิซซ่า ทั้งโรตีเนี่ยมาผสมผสานกันแบบนี้นะครับ
อ้อ
ขายวันแรกปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีนะฮะ
ค่ะ
แต่ละวันนะฮะขายแบบเบาๆฮะไม่ได้เยอะมากก็แค่สองร้อยแผ่นเลย
เบาเชียว
สองร้อยแผ่น
เออ
รายได้ก็อยู่หลักพันแล้วกันอ่าหกเจ็ดพันนะฮะบางวันดีๆก็แปดพันเนี่ยเออนี่นะครับ
อะ โอ้โฮ รายได้ดีนะเออ
เอาแบบนี้แล้วกันนะฮะไปอุดหนุนกันได้ครับโรตีพิซซ่าสเปเชียลในพื้นที่จังหวัดสตูลนะไปไม่ถูกไม่เป็นไรฮะยกโทรศัพท์ขึ้นมาฮะ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด สองนะครับอ่ะคุณอิบรอเฮงรับโทรศัพท์ด้วยน้องเอ๋ยจะสั่งฮะเอาน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม
หนึ่ง กิโลไปเลยค่ะ จุก ๆ แบบนี้เลือกไม่ได้จะโรตีหรือพิซซาเนาะ
ครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ